สวัสดีครับข่าวสั้นกันทอประจำวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องโอกาสในการคว้าตัวบรูโน่ กิมาไรส์ของอาร์เซนอลนะครับผมหลังจากที่มีการรายงานออกมาว่าอังเดร แบต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรอาร์เซนอลนั้นล็อกเป้าหมายว่าทีมจำเป็นต้องได้นักเตะคนนี้หากต้องการที่จะลุ้นแชมป์ในระยะยาวนะครับต้องบอกกันก่อนว่าจริงๆเรื่องนี้นั้นเนี่ยมันยังไม่มีการระบุออกมาชัดเจนขนาดนั้นนะว่าอาร์เซนอลจะเสริมนักเตะตำแหน่งกองกลางใครบ้างอันนี้ขออนุญาตตัดไปตำแหน่งเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรุกเรื่องของปีกเรื่องของกองหน้าแล้วกันนะครับเรามาคุยแค่เรื่องของกองกลางกันตอนนี้ดีกว่า เพราะรายงานที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมจากเบนจาคอบเขาระบุว่าอาร์เซนอลอาจจะมีเงินในการซื้อขายตลาดนักเตะรอบนี้สูงถึง300ล้านปอนด์เนื่องจากว่าการที่ทีมนั้นทะลุเข้าเล่นในรอบลึกๆของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผลประกอบการของทีมที่มันดีขึ้นรวมไปกับในปีนี้อาร์เซนอลไม่ได้ใช้จ่ายเลยก็เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยทีมมันจะมีเงินในการให้ช็อปทั้งหมดประมาณเกือบๆ300ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเขายังคงรายงานออกมาเพิ่มเติมว่าอังเดร แบต้าเนี่ยผู้ในการกีฬาของสโมสรที่ถูกแต่งตั้งใหม่สดๆร้อนๆเนี่ยก็วางแผนแล้วว่าต้องการจะเสริมใครเข้ามาสู่ทีมบ้างคนแรกก็คือเป็นมาร์ติน ซูเบเมดี้ที่อาร์เซนอลต้องการปิดดีลของเขาให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็รายงานที่ออกมาล่าสุดทั้ง The Athletic ทั้ง Fabrizio Romano ก็คือว่าอาร์เซนอลเข้าใกล้มากๆแล้วกับการที่จะได้นักเตะคนนี้มาสู่ทีมนะครับแล้วก็ระบุเพิ่มเติมว่ามิดฟิลด์คนที่2ที่อาร์เซนอลต้องการก็คือเป็นตัวของบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางของนิวคาสเซิลที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ครับในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยที่ตัวของเดวิดออนสตีนครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเขาไม่แน่ใจว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะมีเงินระดับ300ล้านปอนด์อะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่เมื่อคุณพิจารณาถึงตัวเลขของอาร์เซนอลต่างๆทั้งเรื่องของผลประกอบการที่มันดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาเรื่องของกฎการเงิน PSR ที่อาร์เซนอลสามารถควบคุมมันให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณในการซื้อนักเตะที่ปีนี้ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลนั้นแทบไม่ได้ใช้เลยรวมไปถึง เรื่องของรายได้เพิ่มเติมมันก็มีโอกาสไม่น้อยครับที่ซัมเมอร์นี้จะเป็นซัมเมอร์ของอาร์เซนอลที่มันแบบ วุ่นวายมากๆนะครับแต่ว่าเทพเดวิดไม่ได้ระบุนะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะออกมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ทีนี้พอถามถึงโอกาสในการจะคว้าตัวนักเตะอย่างมาร์ติน ซูเบเมดี้และบรูโน่ กิมาไรส์เข้ามาสู่ทีมครับเทพเดวิดก็มองว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเขาก็เชื่อว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้มิดฟิลด์2คนนี้มาสู่ทีมมันยากหน่อยโอเคครับมาร์ติน ซูเบเมดี้เนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลที่ทีมอยากได้แล้วมีความเป็นไปได้ใกล้เคียงอยู่แล้วครับที่ปืนใหญ่จะได้นักเตะคนนี้เข้ามาสู่ทีมนะครับว่าเรามีการตกลงปลงใจกันตั้งแต่ช่วงของมกราคมที่ผ่านมาก่อนที่ข่าวจะเงียบหายไปแล้วผมก็ได้วิเคราะห์ว่าการพูดคุยมันไม่ได้จะมีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดีลที่มีการตกลงล่วงหน้าก็คงจะต้องรอดูใกล้จะซัมเมอร์ซึ่งตอนนี้กระแสข่าวออกมาคือค่อนข้างดีค่อนข้างโอเคมากเลยแต่ทีนี้ครับดีลของบรูโน่ กิมาไรส์นั้นพูดถึงแล้ว ตัวของ เดวิดออนสตินก็ออกมาบอกว่า มันมีความยากหน่อยหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวเลขที่นิวคาสเซิลจะปล่อยเนี่ยราคามันไม่ต้องคงไม่ถูกแน่นอนครับ แล้วมันต้องมีหลายปัจจัยอีกด้วย อันดับแรกครับนิวคาสเซิลต้องไม่จบในการเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเมื่อเรามาดูตารางคะแนนปัจจุบันของนิวคาสเซิลนะครับ พวกเขาอยู่ที่อันดับ 6 ครับ มีอยู่ที่ 47 คะแนน แข่งน้อยกว่าทีมอย่างแมนซิตี้กับเชลซีนะครับ1เกม แล้วมีแต้มน้อยกว่าอย่างละ 1 แล้วก็ 2 คะแนนเหมือนกัน แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าในฤดูกาลนี้นะครับในฤดูกาลหน้าครับผม premierleague อังกฤษเนี่ยจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทั้งหมดด้วยกัน 5 ทีม เพราะว่าพวกเขาทำค่าสัมประสิทธิ์ในการที่ ทีมไปเล่นในบอลยุโรปแล้วก็มีผลงานที่ดีเนี่ยเป็นอันดับ 1 เลยนะครับทำให้โอกาสที่นิวคาสเซิลเนี่ยจะขยับขึ้นไปเล่นในศึก UCL มันก็ง่ายขึ้น เพราะปัจจุบันนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 6 ก็จริง ตามหลังแมนซิตี้อันดับ 5 อยู่เพียงแค่แต้มเดียว พร้อมกับแข่งน้อยกว่า 1 เกม ดังนั้นในเกมอีก 10 เกมที่เหลืออยู่ข้างหน้า มันก็มีความเป็นไปได้ที่นิวคาสเซิลนะครับจะแซงขึ้นไปสู่อันดับ 5 หรือว่าอันดับ 4 หรือว่าขึ้นไปสู่อันดับ 3 ก็ได้ แต่ว่าไม่อยากจะให้มองไกลตรงนั้น โดยโปรแกรมที่เหลือของนิวคาสเซิลอีก 10 เกมเนี่ยนะครับก็จะมีเกมที่ต้องเจอกันกับทั้ง มีไบรตัน มีแอสตันวิลล่านะครับ มีอาร์เซนอลแล้วก็น่าจะรวมถึงกับทีมอย่างเชลซีอีกด้วยนะครับ มันก็คงจะไม่ง่ายกันทั้งหมด แต่ประเด็นสำคัญคือก็คงจะมีการตัดแต้มตัดคะแนนกันเกิดขึ้นนะครับ เรื่องนี้เนี่ยคงต้องดูกันไปยาวๆแล้วกันว่าพวกเขาจะได้ไปจบในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าสามารถจบได้เนี่ยมันก็จะมาคุยถึงเรื่องของดิวเช่นว่า 1 อเล็กซานโดรอิซักหรือว่า 2 ก็คือบรูโน่ กิมาไรส์แต่ในมุมมองของ เดวิดออนซินก็เชื่อว่าในตัวของบรูโน่ กิมาไรส์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายมากนัก เพราะว่าต้องมาดูว่าเรื่องของตัวเลขที่นิวคาสเซิลจะปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่ ปัจจุบันนี้นะครับเชื่อว่าถ้าพวกเขาเนี่ยไม่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับค่าตัวคงตกอยู่ที่ประมาณสัก 60 ล้านปอนด์แต่ปัจจัยอีกอันหนึ่งคือเรื่องของค่าเหนื่อยรวมไปถึงกับอายุอานามครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบรูโน่จีสอายุก็คือ 28 ปี ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่ตัวของเดวิดออนซินก็เชื่อว่ามันคงจะเป็นเรื่องยากที่อาร์เซนอลจะคว้านักเตะ2คนเนี่ยเข้ามาสู่ทีม นะครับโดยที่เดี๋ยวคงต้องดูกันยาวๆอีกทีว่ามันจะมีโอกาสแล้วก็มีความเป็นไปได้ยังไง แต่อย่างน้อยเนี่ยเรื่องที่ดีกับข่าวที่ออกมาแบบนี้ก็คือว่าอาร์เซนอลนั้นใกล้จะปิดดีลคว้าตัวกองกลางที่จะเป็นอย่างมาตินซูบิเมดี้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราน่าจะยิ้มกันได้มากกว่า แล้วก็ต้องมองถึง ตำแหน่งต่อไปที่ทีมเราจะเสริมใครเข้ามานั่นเองครับ